สวัสดีนักเรียนชั้นป หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาสอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่อง การหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมเป็นชั่วโมงที่หนึ่งกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดนะคะก็มีกิจกรรมเกมนะคะ มาให้นักเรียนได้เล่นฝึกทักษะกระบวนการคิดกันนะคะ กิจกรรมเกมนะคะที่ครูมดได้นำมาให้นักเรียนได้เล่นในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Math Puzzle นะคะอ่ะ วิธีการเล่นเกมนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ แก้ไขนะคะปริศนาคณิตศาสตร์ให้ได้นะคะ โดยเป็น ปริศนารูปภาพนะคะ ถ้านักเรียนจะแก้ได้นะคะ คือนักเรียนจะต้องหาว่ารูปภาพดอกไม้แต่ละ รูปนะคะ มีค่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาคิดในบรรทัดสุดท้ายนะคะะเดี๋ยวครูมดนะคะ จะจับเวลานะคะ ให้เวลาหนึ่งนาทีในการคิดนะคะ เมื่อครบหนึ่งนาทีแล้วครูมดจะมาเฉลยให้ฟังกันนะคะ อ่ะ ตอนนี้เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ นักเรียนคิดได้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราตอนนี้นะคะ เวลานะคะผ่านไปแล้วนะคะ ยี่สิบนาทีนะคะ เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีนะคะ อ่าตอนนี้นะคะ เวลานะคะเหลืออีกสิบวินาทีนะคะ อ่ะครบแล้วค่ะหนึ่งนาทีค่ะอ่ะทีนี้นะคะก็มาดูกันนะคะ โดยเราจะเริ่มที่ดอกไม้สีแดงนะคะ ดอกไม้สีแดงบวกกันสามดอกมีค่าเท่ากับหกสิบนะคะ แสดงว่าดอกไม้สีแดงหนึ่งดอกมีค่าเท่าไหร่คะ ก็ต้องมีค่าดอกละยี่สิบถูกต้องไหมคะ เพราะว่ายี่สิบนะคะ บวกกันสามครั้งนะคะ ได้เท่ากับหกสิบถูกต้องไหมคะ ต่อมานะคะบรรทัดอ่าบรรทัดที่สองนะคะ ดอกไม้สีแดงเราทราบแล้วว่ามีค่าเท่ากับยี่สิบใส่ยี่สิบรอไว้นะคะ ดอกไม้สีม่วงนะคะยี่สิบบวกกับดอกไม้สีม่วงสองดอกมีค่าเท่ากับสามสิบแสดงว่ายี่สิบขาดอีกเท่าไหร่จึงมีค่าเท่ากับสามสิบคะขาดขาดอีกสิบถูกต้องไหมคะ แต่ทีนี้ดอกไม้สีม่วงมีสองดอก แสดงว่าหนึ่งดอกมีค่าเท่าไหร่เอ่ย ก็ต้องมีค่าดอกละห้าถูกต้องไหมคะ อ่าเพราะว่ายี่สิบนะคะบวกห้าและบวกห้านะคะได้เท่ากับสามสิบต่อมานะคะบรรทัดที่สามดอกไม้สีม่วงมีค่าเท่ากับห้าถูกต้องไหมคะห้าลบดอกไม้สีเหลืองสองดอกได้อ่าได้เท่ากับสามแสดงว่าดอกไม้สีเหลืองสองดอกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับสองถูกต้องไหมคะ เพราะว่าห้าลบสองได้เท่ากับสามทีนี้นะคะอ่าเราก็มาแทนค่านะคะดอกไม้สีม่วงมีค่าเท่ากับห้านะคะในบรรทัดที่สี่ดอกไม้สีแดงมีค่าเท่ากับยี่สิบทีนี้ดอกไม้สีเหลืองในบรรทัดที่สี่บรรทัดที่สามดอกไม้สีเหลืองสองดอกมีค่าเท่ากับสองถ้าบรรทัดที่สี่เหลือดอกเดียวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็ต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกต้องไหมคะอ่ะทีนี้นะคะหลักการคิดบวกลบคูณหารละคนนะคะก็คือมันจะมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกันขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะคะถ้าในโจทย์นะคะมีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะแต่อันนี้ไม่มีนะคะ ขั้นที่สองนะคะถ้ามีเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารให้ทำเครื่องหมายคูณหรือหารก่อนโดยทำจากซ้ายไปขวาถ้าจะทำจากซ้ายไปขวาเนี่ยก็คือในกรณีที่มีทั้งเครื่องหมายคูณและเครื่องหมายหารหรือว่ามีเครื่องหมายคูณสองอันขึ้นไปนะคะแต่นี้มีอันเดียวแสดงว่าเราจะต้องทำเครื่องหมายคูณก่อนเนาะขั้นที่สามนะคะคือถ้ามีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบให้ทำเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบในขั้นที่สามโดยทำจากซ้ายไปขวาเหมือนกันนะคะแสดงว่าบรรทัดนี้นะคะหนึ่งบวกยี่สิบคูณห้าเราจะต้องคิดอะไรก่อนคะระหว่างบวกกับคูณเราจะต้องคิดเครื่องหมายคูณก่อนซึ่งเครื่องหมายคูณก็คือยี่สิบคูณกับห้าได้เท่าไหร่คะยี่สิบคูณกับห้าได้เท่ากับหนึ่งร้อยถูกต้องไหมคะทีนี้นะคะหนึ่งร้อยบวกกับหนึ่งได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับปริศนาภาพนี้นะคะได้คำตอบเท่ากับหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะใครทำถูกต้องนะคะปรบมือให้รัวๆเลยนะคะนักเรียนถือว่าคิดไวมากเลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะเราก็มาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหา พื้นที่นะคะของรูปหลายเหลี่ยมเป็นชั่วโมงที่หนึ่งกันนะคะอ่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะก็คือแสดงนะคะวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมได้นั่นเองนะคะอ่ะ ทีนี้นะคะเราก็ต้องไปดูโจทย์ของเรากันได้เลยนะคะ โจทย์ปัญหาของเรานะคะก่อนที่เราจะดูโจทย์นะคะก็คือนักเรียนลืมขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ไปยังคะอ่าขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะมีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะมีสี่ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้น อ่า วิเคราะห์โจทย์นะคะอ่าทำความเข้าใจโจทย์ว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคืออะไรและสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะคือวางแผนการแก้ปัญหานะคะว่าเราจะมีวิธีการวางแผนอย่างไรนะคะแล้วก็ขั้นตอนที่สามนะคะคือดำเนินการตามแผนขั้นตอนที่สี่คือการตรวจสอบคำตอบนะคะนำคำตอบที่ได้ไปตรวจสอบนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ไปดูกันนะคะโจทย์ปัญหาของเรานะคะในชั่วโมงนี้นะคะโจทย์มีอยู่ว่าช่างนะคะต้องการปูพื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีพื้นที่นะคะสี่สิบตารางเมตรนะคะด้วยกระเบื้องนะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุมยาวยี่สิบเซนติเมตร ช่างนะคะจะต้องใช้กระเบื้องอย่างน้อยกี่แผ่นนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์โจทย์นะคะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ ซึ่งจากโจทย์ข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือจำนวนกระเบื้องนะคะที่ใช้นั่นเองนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกโจทย์บอกอะไรมาคะ โจทย์บอกว่า พื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมีพื้นที่ สี่สิบ ตารางเมตร และบอกอีกว่ากระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะอ่า ที่มีเส้นทแยงมุมนะคะ ยาว ยี่สิบ เมตร อ่ะ ขออภัยค่ะ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ พื้นที่ห้องนะคะ หน่วยเป็นตารางเมตรเนาะ แต่เส้นทแยงมุมหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ โจทย์ข้อนี้เราจะต้องมีการเปลี่ยนหน่วยกันแน่นอนเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปดูต่อนะคะ อ่ะ พอเราวิเคราะห์ได้แล้วว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการวิเคราะห์โจทย์นะคะ จากโจทย์ปัญหานะคะ ทำให้เราวิเคราะห์ได้ว่าเราจะ วางแผน วางแผนการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ด้วยวิธีคิดก็คือเราเนี่ยจะนำพื้นที่นะคะของพื้นห้องนะคะ มาหารด้วยพื้นที่ของกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะคะ ในการที่อันนี้คือการวางแผนที่เราจะ ว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรแล้วนะคะ ก็คือนำพื้นที่ของ อ่านำพื้นที่ของพื้นห้องนะคะ มาหารด้วยนะคะ พื้นที่ของกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะคะ ซึ่งพื้นที่ของกระเบื้องแต่ละแผ่นเนี่ยหาได้จากความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเมตรนะคะ เปลี่ยนอย่างไรก็คือเอาหนึ่งร้อยไปหารยี่สิบ เมื่อเอาหนึ่งร้อยไปหารยี่สิบนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรนั่นนั่นเองนะคะ ทีนี้บางคนบอกว่าอ้าวไม่ใช่มันได้ ศูนย์จุดสอง เมตรหรอ ไม่ใช่ ศูนย์จุดสองศูนย์หรอ จริงๆแล้วอ่ะ เอายี่สิบไปหาร เอาหนึ่งร้อยไปหารยี่สิบเนี่ย มันจะได้ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะคะ แต่แต่ตำแหน่งที่สองเนี่ยเป็นเลขศูนย์ดังนั้นนะคะ เราเขียนแค่ ศูนย์จุดสอง อย่างเดียวได้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราก็จะวาดภาพกระเบื้องประกอบไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นกระเบื้องเนาะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีเส้นทแยงมุมนะคะ ยาว ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเส้นทแยงมุมเขาตัดกันเป็นมุม มุมอะไรคะ มุมฉากนะคะ นี่ก็คือวิธีคิดของเรานะคะ ก็จะเขียนวิธีคิดได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีวาดภาพด้วยนะคะ อ่าต่อมานะคะ จากเมื่อเรา วางแผนการแก้ปัญหาไปแล้ว เราก็มาดำเนินการตามแผนนะคะ โดยเราจะต้องหาพื้นที่นะคะของของกระเบื้องนะคะ โดยวิธีทำของเราเนี่ยก็เราเราจึงเขียนนะคะ สูตรการหาพื้นที่นะคะของ รูปสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะคะ เท่ากับนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของความยาวของเส้นทแยงมุมนะคะ ดังนั้นนะคะกระเบื้องหนึ่งแผ่นมีพื้นที่แทนค่าในสูตรนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับเส้นทแยงมุมนะคะ เปลี่ยนจากเดิมเป็นหน่วยเป็น ยี่สิบ เซนติเมตรใช่ไหมคะ เปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเมตรก็คือคูณกับ ศูนย์จุดสอง นะคะ คูณ ศูนย์จุดสอง นะคะ ได้พื้นที่เท่ากับ ศูน จุดศูนย์สอง ตารางเมตรนะคะ ก็คือเป็นหน่วยเมตรเหมือนกันนะคะ กับพื้นที่ห้องนะคะ ทีนี้นะคะ พื้นที่ของห้องเนี่ย สี่สิบ ตารางเมตร ถูกต้องไหมคะ จะต้องใช้กระเบื้องนะคะ เราก็เขียน สี่สิบ ขึ้นก่อนนะคะ หารด้วยนะคะ พื้นที่ของกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ได้คำตอบเท่ากับ สองพัน แผ่นนะคะ ดังนั้นช่างจะต้องใช้กระเบื้องนะคะ อย่างน้อย สองพัน แผ่นนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูนะคะว่า สองพัน แผ่นนั้นนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ ก็มีการตรวจสอบให้นักเรียนได้ดูนะคะ คือจะตรวจสอบได้อย่างไรว่า สองพัน นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือเราจะต้องหาว่ากระเบื้อง สองพัน แผ่นนะคะ วิธีตรวจสอบก็คือหาว่ากระเบื้อง สองพัน แผ่นเนี่ยมีพื้นที่เท่าใดนะคะ ซึ่งกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะคะ มีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตารางเมตรนะคะ อ่ะ เวลาเราจะหาพื้นที่ของ สองพัน แผ่นนะคะ เราก็เอา อ่า พื้นที่ของกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ ไปคูณกับจำนวนกระเบื้องที่เราหาได้ก็คือคูณ สองพัน แผ่นนะคะ ก็จะได้นะคะ สองพัน คูณนะคะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ จะได้พื้นที่เท่ากับ สี่สิบ ตารางเมตร พบว่าสอดคล้องกับโจทย์ใช่ไหมคะ เพราะว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่าพื้นห้องนะคะ มีพื้นที่ สี่สิบ ตารางเมตร แสดงว่า สองพัน แผ่นของเรานะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เราก็มาสรุปเนื้อหานะคะ จากที่เราได้เรียนไปในข้างต้นนะคะ การที่เราจะวิเคราะห์โจทย์ได้นะคะ ก็คือเราจะต้องทราบขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะคะ คือขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ย ขั้นทำความเข้าใจโจทย์ ทำความเข้าใจยังไง ทำความเข้าใจว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยคืออะไร แล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะ ในขั้นที่สอง ขั้นวางแผนในการแก้ปัญหานะคะ ก็คือเราจะต้องมา อ่า มาคิดวิธีนะคะ ว่าเราจะต้องใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหาของโจทย์ข้อนั้นๆนะคะ อาจจะมีคำพูดการเขียน แล้วก็มีวาดภาพประกอบไปด้วยนะคะ ก็คือตรงวิธีคิดของเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นที่สามเลยก็คือขั้นดำเนินการตามแผนนะคะ ก็คือเอาสิ่งที่เราได้วางแผนไว้นะคะ มาดำเนินการโดยการเขียนแสดงวิธีทำนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ขั้นที่สี่นะคะ ขั้นตรวจสอบคำตอบนะคะ ก็คือเอาคำตอบที่เราหาได้ในขั้นที่สามนะคะ ไปตรวจสอบหาความเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะ กับตัวเลขที่โจทย์ให้มานะคะ ถ้าไปมีความเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์กับตัวเลขที่โจทย์ให้มานั้นนะคะ อ่า ถ้าสอดคล้องกันนะคะ แสดงว่า อ่า คำตอบที่เราหามาได้นั้นนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เราก็ไปดูใบงานของเราในชั่วโมงนี้กันได้เลยค่ะ ใบงานของเราในชั่วโมงนี้นะคะ เป็นใบงานที่เจ็ดนะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมเป็นชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ ลักษณะหน้าตาใบงานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่ะไฟล์ใบงานที่เจ็ดนี้นะคะ เดี๋ยวครูมดจะแนบต่อเป็นไฟล์นะคะ ต่อจากคลิปวิดีโอการสอนนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ สามารถเข้าไปเปิดดูและดาวน์โหลดได้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ โจทย์นะคะ โจทย์ในวันนี้นะคะ โจทย์ในวันนี้ก็จะคล้ายกับโจทย์ในตัวอย่างเลยนะคะ โจทย์นะคะ ในวันนี้ก็มีอยู่ว่าช่างนะคะ ต้องการปูพื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มุมฉากที่มีพื้นที่ เก้าสิบ ตารางเมตร ด้วยกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุมยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ช่างจะต้องใช้กระเบื้องอย่างน้อยกี่แผ่นนะคะอ่ะนักเรียนต้องดูให้ดีนะคะ ก็คือโจทย์ข้อนี้นักเรียนจะต้องเปลี่ยนหน่วยอะไรคะ เปลี่ยนหน่วยของเส้นทแยงมุมนะคะ เซนติเมตรให้เป็นหน่วยหน่วยเมตรนะคะ ทำอย่างไร เอา หนึ่งร้อย ไปหาร หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็เราจะหาคำตอบข้อนี้ได้อย่างไรล่ะ ก็คือเราจะเอาพื้นที่ห้องนะคะ หารด้วยอะไรคะ หารด้วยจำนวนกระเบื้องหนึ่งแผ่นนะคะ อ่า ก็ต้องคิดดูนะคะ ว่านักเรียนจะมีวิธีการทำกันอย่างไรนะคะ นักเรียนทำได้ง่ายๆนะคะ ถ้านักเรียนอิงจากตัวอย่างเมื่อต้นคลิปที่ครูมดได้แสดงให้นักเรียนดูไปนะคะอ่ะทีนี้นะคะ การทำใบงานที่เจ็ดนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ ทำใส่ในสมุดปกอ่อนเล่มสีเหลืองนะคะ วิชาการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของเรา โดยให้นักเรียนนะคะ ขึ้นหน้าใหม่นะคะ พื้นที่ในการทำงานนะคะ ครูมดจะให้ถึงสองหน้ากระดาษด้วยกันนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ไฟล์การส่งงาน ครูมดจะสร้างไฟล์การส่งงานไว้สองไฟล์นะคะ เหตุผลนะคะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนคนใดเนี่ยที่ใช้พื้นที่ในการทำงานเนี่ยแค่หน้าเดียวนะคะ นักเรียนก็ถ่ายหน้าเดียวของนักเรียนนะคะอ่าส่งมาในไฟล์งานที่หนึ่งไฟล์เดียวนะคะ ไฟล์งานที่สองหนูไม่ต้องส่งนะคะ อ่าส่วนถ้าใครใช้พื้นที่ในการทำงานนะคะ ถึงสองหน้ากระดาษด้วยกันนะคะอ่าหนูก็ถ่ายหน้าแรกของนักเรียนนะคะ ส่งมาในไฟล์งานที่หนึ่งและนักเรียนนะคะ ก็ถ่ายหน้าที่สองของนักเรียนที่นักเรียนทำนะคะ ส่งมาในไฟล์งานที่สองนะคะครูมดจะสร้างไฟล์รับการส่งงานไว้เผื่อสำหรับนักเรียนบางคนใช้พื้นที่ในการทำใบงานที่เจ็ดนี้ถึงสองหน้ากระดาษนะคะ ใครทำหน้าเดียวไม่ต้อง กังวลนะคะว่าหนูมีหน้าเดียวส่งหน้าเดียว เพราะหนูใช้พื้นที่ในการทำงานแค่หน้าเดียว หนูก็ถ่ายหน้าเดียวส่งมาในไฟล์งานที่หนึ่งไฟล์เดียวนะคะ อ่าสุดท้ายนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนเมื่อเรียนคลิปอ่าเมื่อเรียนจบคลิปแล้วนะคะ ก็ตั้งใจนะคะทำใบงานเลยนะคะ แล้วก็ แนบแนบไฟล์งานนะคะ ส่งมา จากลิงก์ส่งมาทางลิงก์ส่งงานนะคะ ได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องค้างงานกันนะคะ แล้วก็ทำงานตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ส่งให้ครบและตรงต่อเวลาที่ครูกำหนดด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ